วัคซีนที่ฉีดนะครับผมปริมาตรมันแค่ 0.5 มิลลิลิตรนะครับผมหรือประมาณของเหลวในหลอดยาหยอดตาแบบนี้นะครับผม
แต่ของผมเองผมก็มีแค่รู้สึกเจ็บนิดหน่อยนะครับเมื่อยนิดหน่อยการแจกจ่ายวัคซีนการนำเข้าวัคซีนมีการชะงักไปเข้าเดือนสิงหาพอดีเลยครับ สวัสดีครับชาว Civilize IT วันนี้พุทธ พามาดูเครื่องบินนะครับผม จริงๆคอนเทนต์วันนี้เราจะคุยกันเรื่องวัคซีนครับอย่างที่ทราบกันดีว่าบุคลากรทางการแพทย์ได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับผม ก็จะเป็น กลุ่ม ที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลสนามกลุ่มบุคลากร ทางการศึกษาอย่างเช่นสถาบันการศึกษาอุดมศึกษาต่างๆนะครับผมอันนี้ถึงคราววันนี้ถึงคราวแล้วนะครับที่กลุ่มธุรกิจการบิน จะได้รับการฉีดวัคซีนในอาทิตย์นี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับหน่วยกระจายวัคซีนนี้นะครับผมก็เป็นความร่วมมือระหว่างกทมนะครับผมศูนย์การค้าสยามพารากอนแล้วก็ โรงพยาบาลกรุงเทพครับ ขั้นตอนด่านต่างๆนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น5ขั้นตอนครับขั้นตอนแรกก็คือ จะมีเคาน์เตอร์ แสดงบัตรนัดหมายนะครับแสดงแอปพลิเคชันหมอพร้อมแล้วก็ไป ขั้นตอนที่2ข้างในฮอลล์เนี่ยครับ ไปจุดคัดกรอง ซักประวัติวัดความดันแล้วก็ถัดมาก็คือลงทะเบียนนะครับผม แล้วก็ฉีดวัคซีนหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จก็จะมีการวัดความดันมอนิเตอร์นะครับผม แล้วก็รอ30นาทีทั้งหมด5ขั้นตอนเท่านี้เองนะครับสะดวกรวดเร็วมาก เตรียมตัวให้พร้อมอย่ามีอาการดังต่อไปนี้นะครับผมขั้นเนื้อขั้นตัวไอมีไข้นะครับมีไอแห้งเสมหะน้ำมูกเจ็บคอปวดศีรษะ จมูกไม่ได้กลิ่นหายใจลำบากลิ้นไม่รู้รสนะ อันนี้จุดแรกนะครับผมรอ ลงทะเบียนเราก็เตรียมบัตรประชาชนไว้นะครับผม แค่นั้นเองง่ายมากเลย ครับ ด่านแรกผ่านไปแล้วนะครับเราไปด่านที่2ต่อนะครับ ก็ ด่านที่2ก็คือจุดคัดกรองประวัตินะครับผม แล้วก็วัดความดันโลหิต คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีนายแบบของเราด้วย ก็รับบัตรคิวที่ได้มาเนี่ยครับผม ฮัลโหล ก็เดี๋ยวไปนั่งรอเขาเรียกนะครับผม ระหว่างรอคิวนะ มีการทำความสะอาดตลอดเวลา นี่เรามาที่จุดที่3นะครับผม จุดลงทะเบียนฉีดวัคซีน
ผ่านจุดคัดกรองด้านหน้ามาเรียบร้อยนะคะมีโรคประจำ
เรียบร้อยครับตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยไปด่านถัดไปฉีดวัคซีนนะครับผม9ไปดูกัน หมายเบอร์9นะครับ สวัสดีครับผมถนัดซ้าย
ฉีดด้านขวาก็ได้ค่ะ
ฉีดด้านขวาให้เนาะ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวนั่งได้เลยค่ะ
ครับ ครับตอนนี้เรามาถึงด่าน5แล้วนะครับผม เรามาถึงด่าน5แล้วด่านสุดท้ายนะครับผมก็คือนั่งเฝ้าสังเกตอาการครึ่งชั่วโมงครับผม ก็จะมีเก้าอี้วางเต็มไปหมดเลยรักษาระยะห่าง แล้วก็นั่งรอนะครับผมจะเล่น Wi-Fi เล่นมือถือหรือทำอะไรก็ได้ ครึ่งชั่วโมงจะมีเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์ให้ ปริมาตรของวัคซีนที่ฉีดเข้าร่างกายนะครับก็แค่ 0.5 มิลลิลิตรนะครับผม ของเหลวถ้าเปรียบเป็นของเหลวของยาหยอดตาก็แค่นี้เองนะครับผม ปริมาณเท่านี้เองเนี่ยคือวัคซีน1โดสที่เรารับครับผม แล้วก็วัคซีนโดสแรกนะครับผมก็จะมีผลน้อย กว่าความรุนแรงความเข้มข้นนะครับน้อยกว่าโดสที่2นะครับผม ก็ตามสูตรก็อาจจะเป็นสูตร 40-60 นะครับผมหรือสูตรแบบ 20-80 ก็แล้วแต่สูตรของผู้ผลิตวัคซีนนะครับผมที่เขาคิดขึ้นมาครับ แล้วก็ระหว่างเข็มแรกนะครับเข็มที่1กับเข็มที่2ต่างกันห่างกัน14วันใช่ไหมครับ แล้วก็ วัคซีนเนี่ยจะมีผลต่อไวรัสก็ ถัดไปอีก14วันก็รวมประมาณทั้งลูปก็ประมาณเดือนหนึ่งเลยครับข้อควรปฏิบัติก่อนฉีดนะครับรักษาระยะห่างนะครับผมใส่หน้ากากตลอดเวลาที่อยู่ในสถานที่ฉีดแล้วก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมดื่มน้ำเป็นลิตรๆเลยนะครับต่อวันแล้วก็งดชากาแฟครับผมแล้วก็นอนหลับให้เพียงพอครับแล้วก็ใส่เสื้อนะครับผมก็ใส่เสื้อที่สามารถถลกได้ง่ายเราเลือก ข้างที่ไม่ถนัดนะครับผม ข้างที่ไม่ถนัดถ้าถนัดซ้ายก็เลือกข้างขวาถ้าถนัดขวาก็เลือกข้างซ้ายในการฉีดนะครับผมหลังจากฉีดไม่ควรยกของหนักภายใน2วันแรกนะครับมันอาจจะมีการเกร็งการปวดเกิดขึ้นได้ ครับหลังจากฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะครับถ้ามีอาการปวดเมื่อยนะครับผมหรือเป็นไข้เนี่ยให้ทานยาพาราเซตามอล500 มิลลิกรัมเท่านั้นนะครับควรงดยาแก้ไข้พวกบูเฟนแอคโคเซียหรือว่าตัวซีเลแบคนะครับผมแล้วก็เข็มที่2เนี่ยเราสามารถ ถ้าเราไม่สะดวกควรเลื่อนนัด ในวันนั้นควรเลื่อนนัดบวกลบได้1วันนะครับผมไปก่อนก็ได้ไปหลังก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องเลื่อนนัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็งดรับวัคซีนอื่นๆในช่วงนี้ครับ ก็อย่างส่วนตัวผมก็มีนัดรับวัคซีนตัวอื่นๆนะครับ ประจำปีอยู่แล้วในวันเดียวกันเลยผมก็ต้องปรึกษาแพทย์ครับผมแล้วก็อาจจะต้อง เลื่อนวัคซีนตัวที่ไม่จำเป็นไม่ได้เร่งด่วนเท่าตัวนี้นะครับไป 1-2 สัปดาห์เดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะให้คำแนะนำเองครับ ความรู้สึกนะครับผม โดยคนทั่วไปก็จะมีอาการหนักแขนเจ็บแขนบ้างนะครับแต่ของผมเองผมก็มีแค่รู้สึกเจ็บนิดหน่อยนะครับเมื่อยนิดหน่อยตรงแขนแล้วก็หลับสบายมากเลยครับอันนี้สอบถามมาหลายคนแล้วนะครับผมหลังจากฉีดวัคซีนไปก็จะหลับสนิทหลับสบายทุกคนเลยครับคืนแรกครับส่วนการคาดการณ์นะครับผมอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเลยนะครับผมก็ในเดือนพฤษภาเนี่ยเราเจอคลัสเตอร์ใหม่ๆนะครับเพิ่มขึ้นตั้งแต่คลัสเตอร์ไซต์คนงานหลักสี่นะครับและตลาดสี่มุมเมืองนะครับผมแล้วก็มีการตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับผมที่ Challenger Hall Impact Arena เมืองทองธานี ก็คาดการณ์ว่า ความต้องการของวัคซีนนะครับผมในช่วงนี้ครับผมมีการใช้เยอะมากครับผมก็อาจจะขาด ตลาดนะครับผมวัคซีนอาจจะขาดไปช่วงหนึ่งอาจจะ delay ไป 1-2 อาทิตย์เลยนะครับจากเดิมที่กำหนดลงทะเบียนหมอพร้อมนะครับวันที่ 31 พฤษภาคมคาดว่าจะได้ฉีดวัคซีนวันที่ 15 มิถุนายนก็อาจจะเลื่อนไป 1-2 สัปดาห์เลยนะครับผมคนทั่วไปก็อาจจะได้ฉีดปลายเดือนนะครับหรือต้นเดือนกรกฎาเลยนะครับผมแล้วก็ฉีดเข็มที่2นะครับผม ที่กลางเดือนนะครับผม กรกฎากว่าจะฉีดเสร็จก็มีผลเสร็จก็เข้าเดือนสิงหาพอดีเลยครับ ก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมและหลังจากฉีดแล้วเราควรปฏิบัติตัวยังไง อันนี้ก็คือเราสามารถจะติดโควิดได้นะครับผมแต่อาการเนี่ยมันก็จะไม่ได้รุนแรงเหมือนคนที่ไม่มีวัคซีนครับ และเราจะอยู่กับโควิดยังไงต่อ อันนี้ผมก็บอกได้เลยว่าโควิดก็ให้เรามองโควิดเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผม เป็นเชื้อโรคตัวหนึ่งไข้หวัดตัวหนึ่งที่เราต้องรับวัคซีนสม่ำเสมออย่างไข้หวัดใหญ่ก็จะมีสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B นะครับเราบางคนก็ฉีดปีเว้นปีเลยบางคนก็ฉีดทุกปีเลยเพื่ออัปเดตสายพันธุ์ใหม่ๆวัคซีนโควิดเนี่ยครับผมก็จะอยู่กับเราอีกนานเลยหมายความว่าเราอาจจะต้องมีรอบฉีดโควิดประจำปีเพื่อกระตุ้นภูมิกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าเชื้อโรคตัวนี้จะเบาบางแล้วก็หายไปเองครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนะครับผมแนะนำการฉีดวัคซีนโควิดการเตรียมตัวความพร้อมและคาดการณ์สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นจากข้อมูลณปัจจุบันนะครับผมยังไงก็ตาม ต้องรักษาตัวนะครับผมใส่หน้ากากเว้นระยะห่างทางสังคม แล้วก็ รีบลงทะเบียนนะครับผมช่องทางใดก็ตามที่สามารถได้รับวัคซีนก่อนนะครับผมก็ควรลงทะเบียนครับ ก็ฝากติดตามนะครับผมข่าวสารโควิดนะครับผมผ่านทางช่อง Civilize IT นะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆรวมทั้งสารคดีเรื่องโควิดด้วยก็จะมาอัปเดตกันในช่อง Civilize IT ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับมาเป็นชาว Civilize IT ด้วยกันขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Back in 99, I had no idea.